สวัสดีค่ะ ป้ายนิชาลีแก้วนิมิตค่ะ นักศึกษาปี 3ค่ะ
สวัสดีค่ะ เปมิกาโอวาทค่ะบุ๊กบิ๊กค่ะ นักศึกษาปี2
สวัสดีค่ะใบเฟิร์นอามินีชุมภาการนักศึกษาชั้นปีที่2ค่ะศูนย์การเรียนปัญญาภิวัฒน์ชลบุรีนะคะ
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ซอยสุขุมวิท 18 นะคะ ร้านนี้นะคะชื่อร้าน พี่นิโคค่ะ เป็นร้านอาหารที่เรามาทานกันเป็นประจำเกือบทุกมื้อเราฝากท้องไว้ที่นี่ วันนี้เราก็เลยจะมาสัมภาษณ์ว่าขั้นตอนกระบวนการในการจัดซื้อสินค้าของที่นี่เป็นยังไงนะคะ จนกว่าจะมาเป็นอาหารให้เราได้กินแบบในจานเนี้ยค่ะ พวกเรากินแต่กะเพราค่ะวันนี้ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ร้านพี่นิโคนะคะ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักพี่นิโคก่อนค่ะ พี่นิโคแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะพี่นิโคค่ะ
ค่ะ ร้านนี้พี่นิโคตั้งชื่อร้านว่าไงคะ หรือว่าตั้งชื่อตามชื่อตัวเองเลย
ตั้งชื่อตามชื่อตัวเองเรียกง่าย
เรียกง่ายใช่ไหมคะ ร้านเนี้ยค่ะ เป็นร้านที่นักศึกษาของปัญญาภิวัฒน์ชลบุรีค่ะ มาทานอาหารกันบ่อยมาก แล้วก็ตรงนี้ถามก่อนว่าตรงเนี้ยค่ะเขาเรียกซอยอะไรเอ่ย
แต่ก่อนแต่ก่อนเลยนะเขาเรียกหน้าเพชรแต่เดี๋ยวนี้
อืม
โรงหนังเพชรมันเลิกไปแล้วกลายเป็นซอยเมืองไทยไปแล้ว
ซอยเมืองไทย
อ่า
ค่ะทำไมถึงเลือกทำเลตรงนี้คะ
ตรงนี้มันที่จอดรถมันสะดวกแล้วก็เป็นทางสัญจรผ่านไปมาลูกค้าคนในบริษัทเนี่ยจะออกมาทานกันเยอะ
อ๋อค่ะ แล้วช่วงเวลาที่เปิดร้านนะคะ
อ่า9:30ถึง1 ทุ่ม
9:30ถึง1 ทุ่มมีวันหยุดไหมคะ
ไม่มีจ้ะ
ไม่มีวันหยุดช่วงเวลาที่ขายดีนะคะ
11 โมงถึง บ่ายโมง
11 โมงถึงบ่ายโมงของทุกวันเลย โอเคค่ะ นะคะคำถามต่อมาคืออยากจะทราบว่าทำไมพี่นิโคถึงเลือกมาทำธุรกิจนี้
ขายอาหารตามสั่ง
ใช่ค่ะ
ทำไมถึงเลือกทำธุรกิจขายอาหารตามสั่ง
ค่ะ
เอาแบบพื้นๆเลยนะ
ค่ะ
ไม่อยากเป็นลูกจ้างใคร
อ๋ออยากเป็นเจ้าของธุรกิจของตัวเอง
ใช่
อืมคือขยันก็ทำไม่ขยันก็ปิดร้าน
อืม <laughs> ใช่
ค่ะโอเคเลย
<laughs>
แล้วเงินลงทุนครั้งแรกค่ะใช้เงินลงทุนประมาณเท่าไหร่คะลงทุนสูงไหมเอ่ย
ลงทุนครั้งแรกเหรอก็เป็นหมื่นอยู่นะ
แค่หลักหมื่นเองก็ไม่สูง
อ่า แต่ที่ว่าไม่สูงมากเพราะว่ามาที่ร้านเนี้ยโชคดีอย่างหนึ่งเขามีโต๊ะเนี่ยให้เรายืมอยู่แล้ว
อืม
การลงทุนต้นทุนก็เลยถูกแต่ถ้าเราต้องซื้อโต๊ะเก้าอี้ด้วย30,000ไม่รู้จะอยู่ป่ะนะเพราะต้องซื้อโต๊ะเก้าอี้แต่มาถึงไม่ต้องซื้อของพวกนี้
แล้ว ค่ะตรงเนี้ยค่ะคือเป็นของเราเองหรือว่าเสียค่าเช่า
เสียค่าเช่า
เสียค่าเช่าเดือนหนึ่งหลักหมื่นไหมคะ
ไม่ถึงค่ะแค่เดือนละ3,000เองตรงเนี้ยแล้วก็น้ำไฟต่างหากเดือนนึงก็ตก4,000กว่า
ก็ราคาไม่สูงมากเนาะในสังคมเศรษฐกิจช่วงนี้
อ่าไม่สูงมากพออยู่ได้
ค่ะ อยากทราบว่าเมนูอะค่ะที่เขาเรียกอะไรเมนูที่ยอดฮิตเลยที่มีคนสั่งเยอะที่สุดใช่กะเพราไก่ไหมคะกะเพราหมูกะเพราถูกไหม
เด็กปัญญาภิวัฒน์
ใช่ทุกกะเพรา
ทุกกะเพราเลย
แต่ขอให้เป็นกะเพรามันใช้ได้กะเพราหมูกรอบ กะเพราหมูสับกะเพราไก่
กะเพราก็ยังคงเป็นสินค้าขายดีที่สุดค่ะ
ใช่ เมนูสิ้นคิด
เมนู
แต่ก็กินกันทุกวัน
แล้วมีเมนูแนะนำของร้านไหมคะ
<laughs> เมนูแนะนำของร้าน ส่วนมากพี่ก็จะ ข้าวผัด
อืม
แต่ลูกค้าก็ไม่แล้วแต่ใจ
คือแต่ลูกค้าส่วนมากก็จะกินแต่กะเพราเพราะมันเป็นเมนูสิ้นคิด
ใช่
ทำไมพี่นิโคถึงเลือกทำเลตรงเนี้ยค่ะในการตั้งร้านอาหารตามสั่ง
ตรงนี้เขามีร้านอยู่แล้ว พี่แค่มาขายต่อโชคดีที่ได้มาขายตรงนี้
อ๋อคือเหมือนเขาเซ้ง
อ่า เขามีอยู่แล้วแต่คนเก่าอะเขาทำไม่ไหวเขาป่วย
อืม
แล้วเรามาจังหวะพอดีเราได้เช่าต่อ
เป็นความโชคดีของเราเนาะ
<laughs> ใช่ความโชคดีของเรา
แล้วคนที่อยู่บริเวณเนี้ยค่ะเขามีไลฟ์สไตล์ไงคะอย่างเช่นเป็นคนทำงานเป็นนักศึกษาหรือว่าเป็นยังไงเอ่ย
ถ้าเอาคนแถวนี้เลยส่วนมากจะเป็นคนทำงานโรงงาน
อืมเขาจะมาทานช่วงเช้าหรือว่าช่วงกลางวันเน้นๆเลย
ส่วนถ้าจะขายได้ก็คือกลางวัน
กลางวันเลยใช่ไหมคะคือเป็นคนที่มาทำงานแถวนี้แล้วก็มาทานอาหารร้านเราอืมค่ะ
ใช่ ใช่
สำหรับวัตถุดิบเครื่องปรุงหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ไปซื้อที่ไหนคะ
ไปซื้อตลาดใหม่ชลบุรีเนี่ย
ทำไมพี่ถึงเลือกตลาดใหม่ชลบุรีในชลบุรีเนี่ยมีหลายตลาดเนาะอย่างที่เราทราบแต่
ใช่ ตลาดใหม่ชลบุรีเป็นตลาดที่ใหญ่
ค่ะ
ขายของส่งแล้วก็ขายของถูก
อืม
แล้วก็ใกล้ตรงเนี้ยจากตรงเนี้ยไปตลาดใกล้
ใช่เห็นก่อนหน้านี้ที่สอบถามดูประมาณ2 กิโลใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วคือพี่เคยซื้อสินค้าจากตลาดอื่นไหมคือเปรียบเทียบกันก่อนที่จะมาเจอที่ตลาดเนี้ย
เปรียบเทียบขนาดละในตลาดเดียวกันพี่ยังเดินต้องหลายเจ้าเลย <laughs> กว่าจะตกลงจะเป็นเจ้าประจำกับใครสักเจ้าหนึ่งเพราะว่าแต่ละร้านจะขายของถูกแพงไม่เท่ากันบางร้านก็แพงมากทั้งที่วัตถุ
อืม คือมันคือของเหมือนกัน
สินค้าเอาเหมือนกันแต่บางร้านก็ตั้งราคาสูง
ค่ะอืมส่วนใหญ่แล้วเนี่ยพี่จะไปเลือกซื้อสินค้าเนี่ยตอนไหนซื้อวัตถุดิบต่างๆที่มาประกอบอาหาร
เช้า
เช้าอย่างเดียวเลย
ใช่ค่ะ
ช่วงเวลาประมาณตอนไหนคะตี 5เลยอย่างนี้ป่ะ
8 โมง
8 โมงเนื่องจากว่าเปิดร้านสายนิดนึง
<laughs> ใช่ ค่ะ
ขายเน้นขายกลางวันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเพราะว่า <laughs> เช้าเขาขายกันหลายเจ้าแล้ว
แล้วใช้เวลาเตรียมวัตถุดิบอะไรอย่างเงี้ยค่ะนานไหม
อ๋อวัตถุดิบอะคะพวกถ้าเป็นผักเงี้ย พริกถ้าสมมติว่าเรามีของอยู่เราจะเตรียมไว้แต่เย็นเลยแล้วเราแช่ตู้เย็นไว้
อืม
แล้วก็ เนื้อสัตว์เนี่ยถึงจะมาเตรียมตอนเช้าเพราะเราจะไปซื้อมาใหม่
สรุปว่าพี่ก็จะเตรียมสินค้าเนี่ยเป็นสองกลุ่มกลุ่มที่สามารถซื้อได้ก่อนเนี่ยคือจะซื้อช่วงเย็นแล้วอะไรที่ซื้อได้ทีหลังก็คือจะถ้าเป็นของสดจะซื้อตอนเช้า
ๆอ่าความ ใช่ ใช่ค่ะ
อืมค่ะโอเค
ค่ะ ต่อไปก็เป็นส่วนคำถามของการสั่งซื้อนะคะพี่มี การสั่งกระบวนการสั่งซื้อสินค้ายังไงบ้างคะพอจากขายของเสร็จแล้ว
กระบวนการสั่งซื้อตอนเย็นพี่ก็ต้องเช็คของก่อนนะคะว่าอะไรมันขาด
ค่ะ
อะไรมันมีอยู่แล้วถ้าไหนขาดพี่ก็จะจดไป แยกไปไว้อะผักของแห้งเนื้อสัตว์อะไรอย่างเงี้ย แต่เวลาไปตลาดตอนเช้าเราจะได้ไม่งงไม่สับสน ในการเดินตลาด
คือมีกำหนดงบประมาณว่าต้องมีประมาณนี้ใช่ไหมคะตามบิลที่จดไป
งบประมาณมันบางครั้งมันก็มากน้อยแล้วแต่ว่าแต่ละวันเราขาย ได้เท่าไหร่ถ้าวันไหนขายดีมากของหมดเยอะต้นทุนในการซื้อของพวกนี้เราก็จะสูง
อืม ค่ะ ค่ะก็แล้วอย่างวิธีเลือกผู้ค้าผู้ขายด้วยอะค่ะพี่มีวิธีเลือกยังไงคะที่ตลาดใหม่
ซื้อของที่ตลาดนะคะ
ค่ะเป็นเจ้าประจำ
ส่วนมากพี่จะเดินดูหลายๆเจ้าก่อนในครั้งแรกนะคะแล้วก็พี่ก็จะตรวจสอบว่าร้านนี้กับร้านนี้ขายของเหมือนกันแต่บางร้านเขาจะบวกมาก
อ๋อ
แต่ราคาสินค้าราคาคุณภาพเหมือนกันเราก็ต้องไปซื้อร้านที่ราคาที่มัน soft ลงหน่อยเพื่อประหยัด
ค่ะ
cost ของเราด้วย
อ๋อ
แล้วพวกเนื้อสัตว์หมูเงี้ยพี่จะดูร้านที่เขาติดป้ายราคา
ค่ะ
ว่าร้านนี้ขายโลเท่าไหร่กุ้งโลเท่าไหร่ ถ้ามีร้านไหนที่มีป้ายราคาเนี่ยพี่ก็จะดูจะซื้อร้านพวกอย่างเงี้ย อืม
นี้เราก็ได้สอบถามไปแล้วว่าวัตถุดิบ ของสดหรือว่าเครื่องปรุงต่างๆนะคะว่าพี่ไปซื้อมาจากที่ไหนเราก็ได้คำตอบมาว่าเขาไปซื้อจากตลาดใหม่ซึ่งเป็นตลาดที่ใหญ่ค่ะเขาจะทำให้ได้สิ่งของที่เขาต้องการครบ ต่อมานะคะเราจะถามว่ามีสินค้าตัวไหนไหมคะในร้านที่เราไม่ได้ไปซื้อเอง
มีน้ำอัดลมกับน้ำแข็ง
คือเขาจะมาส่งทุกวันหรือเปล่าเอ่ย
ใช่ค่ะน้ำแข็งจะมาส่งทุกวันแต่น้ำอัดลมจะมาส่งอาทิตย์ละหนึ่งครั้ง
อืมค่ะ
แล้วปริมาณในการจัดส่งนี่คือมีจำนวนมากน้อยแค่ไหนคะ
น้ำอัดลมเต็มที่เลยที่ร้านก็สั่งแค่สองลังแต่ถ้าน้ำแข็งเนี่ยจะหนึ่งกระสอบทุกวัน
แล้วคุณเคยตรวจสอบคุณภาพสินค้าไหมคะว่าเคยมีมาส่งแล้วแตกบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ย
น้ำอัดลมไม่ค่อยมีนะเพราะว่ามันน้อยไง
ค่ะ
การ แบกเข้ามามันก็ใกล้ๆมันก็ไม่ค่อยเสียหายเพราะว่าสั่งน้อยแต่น้ำแข็งนี่ตรวจสอบยากเพราะว่าบางทีมันละลายมาอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้ว่ามันจะเต็มกระสอบตามราคาจริงหรือเปล่า เราก็ต้องแบบผ่านๆไปปล่อยไป
ค่ะแล้ว อ๋อค่ะแล้วเคยมีแล้วมันมีอะไรยืนยันได้ไหมคะว่าคือแบบว่ามีบิลอะไรไหม
อืมที่ร้านไม่มีบิลอ่ะ
เวลารับสินค้าไม่มีบิลเลย
จ่ายเงินสด ที่จริงน้ำอัดลมเนี่ยต้องมีแต่เขาไม่เคยให้
อืม
เพราะเราสั่งปริมาณน้อย
วันนี้นะคะเราก็ต้องขอบคุณพี่นิโคมากๆที่วันนี้ได้มาให้สัมภาษณ์เราเกี่ยวกับข้อมูลต่างๆเลยค่ะไม่ว่าจะเป็น ช่วงแรกในการที่เลือกทำธุรกิจนะคะว่าทำไมถึงทำธุรกิจนี้ความเป็นมาของธุรกิจชื่อร้านหรือว่าจะเป็นการเลือกตักทำเลหรืออะไรก็ตามรวมถึงการซื้อวัตถุดิบจัดเตรียมสินค้าก่อนที่จะส่งถึงมือผู้บริโภคนะคะยังไงวันนี้พวกเราทั้ง3คนขอบคุณมากๆนะคะ
ค่ะ
รอพี่ก่อนได้ไหม จะรีบหาเงินให้ใช้ เอาไปผ่อนรถตู้เย็น รถไฟเครื่องบินให้เธอทั้งปี ตอนนี้ไม่พอใช้ มากัดก้อนเกลือก่อนไหม ค่อยวางแผนกันจะเอาอะไรค่อยว่ากันอีกที ตอนนี้ไม่มีตังค์ ขนาดเสื้อยังต้องผ่อน บางคืนต้องนอนบนฟุต